แล้วก็เลือดเราเนี่ยเต็มง่ายขึ้นนะครับ เพราะว่าโดน buff มานั่นเองนะครับผมเฮ้ยอะไรอ่ะ โอ้โห อ้าว แล้วผมได้นะนกอ่ะ มาดิ เก่งกันเลยดิ ปั๊บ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  flicker โยก เรียบร้อย ได้แล้วหนึ่ง อันนี้คือเข็มขัดสั้นนะคาดไม่ถึง เบิร์ดดาร์กกันไวเกิน โอเคครับ ไป นอนวัด กดดับถึกสับของ ไหวนะไหวนะ เอา ไม่เป็นไรครับ ผมมีข้อเกินนะ เดี๋ยวหลบ ยกหนึ่งที แดดปั๊บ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 โอ้โห double kill เวอร์ ก่อนที่จะไปรับชมคลิป ผมมีร้านเติมเกมมาแนะนำกับร้าน Golden เติมเกม บริการเติมเกมราคาถูก รวดเร็ว ปลอดภัย และมีเกมให้เลือกเติมอีกมากมาย เติมได้ที่เว็บและ LINE แอด Golden เติมเกม เติมเกมได้ไม่อั้น พอมีแอดมินดูแลอยู่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อยากเติมเกมถูก เติมไว ปลอดภัย เติมได้ไม่อั้น ต้องที่ Golden เติมเกมนะครับผม ผมขอแนะนำเพจแอดมินต้น TP7 มีดีให้เลือกเยอะ skin rare เพียบ การันตีโดยผู้ติดตามเพจกว่า สองแสน คน ชื่อเพจอยู่ใต้คลิปเลยครับมาครับผมเข้าสู่ในเกมกันแล้วครับสำหรับการรีวิว Charlotte patch ใหม่นั่นเองนะครับผมซึ่งเราได้ชนเลนกับยีน่านะ ก็เป็นตัวที่ แบบสูสีนะครับผม แต่เขาเวลสองก่อนก็ไม่สี่แล้วครับ ไม่สู่ด้วย นี่ถอย ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรเนาะ อย่างนั้นเราก็ได้ wave แล้วก็เลือดเราเนี่ยเต็มง่ายขึ้นนะครับ เพราะว่าโดน buff มานั่นเองนะครับผมเฮ้ยอะไรอ่ะ โอ้โห อ้าว แล้วผมได้นะนกอ่ะ มาดิ เก่งกันเลยดิ ปั๊บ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  flicker โยก เรียบร้อย หลังจากที่เจ้า Charlotte buff มานะครับผมก็บอกเลยว่าแบบเด้งเลือดเนี่ยผมก็เคยเล่นมาหลายเกมแล้วนะครับผมมันก็เด้งเลือดแรงขึ้นมากจริงๆครับผมบอกเลยว่ายืนในเลนเนี่ยมันแข็งขึ้นนะครับผม อ่า ถือว่าแบบมีข้อดีเยอะมากเลยนะครับผม มังกรขึ้นนะ ปึ๊บ โอ้ถ้าเพื่อนดึงโดนคงจะดี นะครับ เอามังกรไหม มังกรได้นะ รอดูแกครับ เผื่อเขาจะดึงมาคมๆ อ้าว ชาลอต ไม่ใช่ดิ แอนเนตไม่มี ulti นะครับ แบบนี้หวานเจี๊ยบ ปึ๊บ นี่ดูเลือดประมาณนี้ครับผม ปึ๊บ นี่ ก็โอเคนะ เยอะเลยแหละ เอา ไม่เข็ด ไม่เข็ด ไม่หลาบ ไม่จำ เฮ้ย เขาตีมังกรว่ะ เขาตี dark ยังไงครับ ลาดไหม ถ้าลาดได้ที่นะ ผมล้าเลยแล้วกัน สวย ช่วยเพื่อนนะ ยีน่าไม่มี flick ด้วย ยังไงก็ตายล้านเปอร์เซ็นต์ สิวสิวช่วงต้นเกมเนี่ยให้ออกเน้นออก item ลด cooldown มาก่อนนะครับผม เพราะว่าชาลอตเนี่ย cooldown สำคัญมากนะครับ ก็คือออกนี่นะไปเต้นกันเล็ดกับรองเท้าลด cooldown นะครับผมแค่นี้เขาก็จะพิวต้นเกมแล้ว แล้ว item อีกชิ้นเนี่ยผมจะออกเป็น Spear of Longinus นะครับผมก็เป็นเอ่อเป็น item เจาะเกราะนะครับผมมีลด cooldown ด้วยอะไรอย่างงี้นะครับ ก็คือเน้นออกลด cooldown เยอะๆเลยนะครับ ต้นเกม ไม่ต้องไป fix ออก item tank เยอะนะสำหรับผมแบบเท่าที่ผมเล่นมาหลายๆเกมนะ เพราะว่าคือชาลอตชาลอตเนี่ย item ทุกทุกชิ้นเนี่ยมันให้เลือดอยู่แล้วครับ นี่ก็ให้เลือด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 นะครับผมก็คือผมว่าให้เลือดมาประมาณนี้ก็เด้งเลือดแรงมากแล้วนะครับผมแรงกว่าแต่เก่าเยอะนะครับผมแล้วก็มี damage ด้วยนะครับ เพราะว่าน้องเขาเนี่ยเอ่อขาด damage นะครับผมผมก็เลยเอาพลังแฝงสายรองเป็นสีเหลืองนะคือพลังแฝงสายรองเนี่ยจะเป็นสีฟ้าหรือสีเหลืองหรือสีเขียวก็ได้นะครับผมมันแล้วแต่สไตล์การเล่นนะครับแบบอย่างถ้าเอาพลังแฝงสายรองเป็นสีเขียวแบบรีโก้เนี่ยให้มันเด้งเลือดแรงขึ้นเนี่ยอะไรเงี้ยก็คือแบบจะเล่นเวเวเหมือนแบบเหมือน เหมือนกดห้านะครับผมค้ำไฟให้เพื่อนอะไรประมาณนี้เนาะแต่ว่าเกมนี้เนี่ยผมมา solo rank ครับผมก็คือมา test คนเดียวเนาะเพราะงั้นผมจะเอาพลังแฝงสายรองเนี่ยเป็นสีเหลืองนะครับผมมันจะเน้นๆของเรื่อง damage นั่นเองนะครับ จะได้แบบดูแลตัวเองในเลนได้ไงเออยีน่าน่าจะเดินขึ้นมาละ วัดเลย แต่เขาไม่อาจดูทรงเขาไม่อยากวัดกับผมนะเพราะว่าสู้ไม่ได้นะครับยีน่าตัวมัน เอ่อคือถ้าแบบถ้าเสียเปรียบชาลอตก็สู้ไม่ได้เลยครับ อ่าเวท buff แดงนะ อุ้ย ออกได้ออกได้ แล้วผมได้แดงด้วยไง มาดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเยอะเกินไปละ เยอะจริง อะไรครับ เฮ้ย flicker ยัดเลยเหรอเวอร์ แล้วดูจาก minimap ไม่มีใครมาเติม มันเวอร์ไปหรือเปล่า <laughs> มันเวอร์ไปหรือเปล่า ไอไอเราก็นึกว่าแบบอุ๊ยโดนปิดปะวะอะไรเงี้ยแต่ผมมอง minimap เมื่อกี้นี้โอ้โหไม่มีใครมาช่วยเลยนะครับไม่มีมวยไม่มี Murad มาช่วยเลยนะ เวอร์นะ โอเคครับ chill ครับบอกเลยอยู่ในเลนยั้ง chill อันนี้คือแบบผมไม่ต้องไปเลนไหนเลยอะยืนเลนตัวเอง แบบตึงๆไล่ได้นะ โอเค อันนี้คือ เขาสู้เราไม่ได้นะครับ โอ้ย เก็บงานเก็บงาน อันนี้ผมเจอทีมดีนะเนี่ย solo rank แล้วแบบ สบายจัดเลยอ่ะเดี๋ยวแวะไปเลนอื่นบ้างดีกว่าอยู่ข้างบนเหงาละ สวัสดีครับ ต่อไปหนึ่งทีครับผม อืม อุ๊ย ออกได้ครับ นี่ประมาณนี้ เกือบเหลืองนะโดนเอเน็ตผลักเมื่อกี้ นี่ครับมา test การดูดเลือดกันนะครับปึ๊บนี่ ปึ๊บโอ้โห อีกปึ๊บหนึ่งแล้วก็อีกปึ๊บหนึ่ง สักสามสี่ชุดเนี่ย สามสี่ห้าชุดมันก็น่าจะเลือดเต็มแล้วเออก็แบบว่าไม่ต้องกลับบ้านเลยนะครับผมแบบ คือ ชิลอะถือว่าดีนะไม่ต้องกลับบ้านบ่อยผมเปลี่ยนรองเท้าบ้างดีกว่าผมว่ารองเท้ากันซีซีจำเป็นต้องเข้ามือผมเอาพลังแฝงกันซีซีมาด้วยนะ Bone Cutter นะครับผมเป็นพลังแฝงที่สำคัญมากๆเลยนะครับผมต้องมีแทบจะทุกตาเลยนะครับแต่ว่าถ้าตาไหนซีซีน้อยเนี่ยก็ไม่ต้องห้อยมาก็ได้ครับ ถ้าอยากอยากเน้น damage เราแบบดิจิตอล ผมบอกเลยผมวัดกับยีน่าได้นะ แต่เหมือนเขาจะไม่อยากวัดกับเรานะ ต่อไปปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อืม แบบนี้รอดยากครับ ก็มาดิครับ สวยครับผม อุ๊ยถ้า ulti โดนนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ พอแบบว่าพอดูดเลือดเยอะขึ้นเนี่ยมันก็เขาเรียกว่าอะไรนะมันก็จะยืนในเลนหรือว่าเอ่ออยู่ใน fight เนี่ยอึดขึ้นนะครับผมแล้วเอาพลังแฝงสีเหลืองแบบไอสายรองสีเหลืองมาช่วยเติมเนี่ยก็คือแบบกลมกล่อมมากขึ้นนะครับผมคือแบบว่าน้องเด้งเลือดแรงขึ้นเยอะมากแล้วนะครับผมแต่ว่าน้องขาด damage นะครับผมเพราะงั้นพลังแฝงนี้ก็ช่วยได้แบบโอเคเลยนะ โอ้แต่เงินผมโคตรฉีกเลยเงินผมเจ็ดพันเงินฝั่งตรงข้ามประมาณ โอ้สี่ห้าพันกันอยู่เลยเกมนำจัด ยกไปหนึ่งทีปับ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  โอเคครับตายครับผมแต่ผมอาจจะตายเองนะ เฮ้ย นี่ถ้าผมมี skill สองนะผมแบบผมอยากลองสวนมากเลยคือถ้าสวนทันเนี่ยผมว่าน่าจะได้นะ แบบเห็นภาพเลยอะ เซตของเลย ใกล้เต็มแล้วเปิ๊บเกาะเกิดเคียวนี่รอแบบสับแบบนักแข่ง late game แต่จะถึง late หรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะ เคลียร์ wave อยู่แต่ว่าตรงกลางเยอะมากครับผมไปทักทายดีกว่านะ ผมว่าน่าจะได้มีไหมมีนัว มีบวกมีนัวหรือเปล่าจังหวะนี้ ถ้าดักจังหวะดีๆเนี่ยชาลอต ulti มันยก Murad ได้ด้วยนะครับ ผมรอให้ Murad โดดมาอยู่เนี่ย แต่ว่า Murad เขาแบบ safe อยู่นะเขาแบบเขาไม่สับเลย เหมือนเขาแบบเหมือนเขากลัวโดนขัดนะ ไม่ถึงนะ แนวจังหวะนี้ชาลอตเลือดน้อยทำไงครับ เติมเลือดกับ creep ครับผม นี่ dash dash แล้วก็ dash นี่ ได้ไกอาแล้วด้วย แล้วก็ dash อีกทีนึง เลือดเต็มโคตรไว
โอ้เติมหน่อยดิเพื่อน
อ่า ได้ไกอาแล้วผมเดี๋ยวขึ้นชิ้นท้ายครับ เกาะน้ำแข็ง เดินชิวๆ อุ้ยมาฟ้าใครเนี่ย อ่า โดนนะ โดนนะ ทดสอบความความตึงของชาลอตเกมนำ โอ้โห แม่งปาดผมครึ่งหลอดเลยวะเนี่ย ผมว่าไม่ดีแล้วอ่ะ โดนละ โอ้ย เวอร์นะ ผลักเลยเหรอ เฮ้ย อยากสวนอ่ะ จะได้ test เช็คระบบว่าแบบตึงแค่ไหน มาดิวะ ตีนกนาให้หมดเลยให้ห้าตัวเลย <laughs> แต่เขา ไม่เอาอะไรเลยไป ป่วนจัด นี่มาปา skill โป๊ะๆไปฮะ ชึบ ปาต่อไปนะ หักแล้ว ไม่นะ เหมือนกูจะโยน น่าจะรอดนะครับ โอเค โอเค รอดได้ไงไม่รู้นะ ถ้าเลือดน้อยก็ดูดเลือด creep ครับ เปิบ เปิบ โอ้โห ดูดเลือดแรงจริง โอ้โห เด้งเลือดแรงเกิน นี่ เนี่ย อันนี้แบบ test ให้ดู test ประมาณนี้นะ คือแบบผ่าน creep แป๊บเดียวนะครับผม คือแบบว่าถ้าเราไป fight แล้วแบบเลือดเราน้อยแล้วเราก็แวะมาหา creep แป๊บเดียวนะเลือดเต็มเลย ขอปลาฟ้านะครับ คือเซตนี้มันมี cooldown แค่สามห้านะครับผม นี่ได้ปลาฟ้าก็สี่สิบละ จะได้พิวๆ เหมือนเพื่อนเขาตี dark กันอยู่นะ ตี dark ตีมังกร ทำ wave ก่อนไหม ทำ wave ก่อนแล้วก็ค่อยจบแล้วกันนะ เคลียร์เคลียร์ creep wave นี้เสร็จก็ของเต็มแล้วครับ เรียบร้อย มาเว้ยเอ้ย โอ้โห ตรงกลางบวกกันไม่รอเลย อยากเล่นด้วยอ่ะ อยากเช็คระบบ อยากมีส่วนร่วม เดินคมๆเลยครับ เราได้สามทางแล้ว โว้ย เวอร์ ฟิกดึง ดึงไม่โดน มิดวอลเลยดิ รุ่นนี้ คือแบบไม่ทำแล้ว wave ข้าง รอยก Murad นะ ผมว่า Murad น่าจะอยากปาดอยู่ โอ้ไม่ปาดว่ะ ไอ้ Murad นี่มันใจแข็งมากนะ ใจมันได้ว่ะ เฮ้ยโดนนะ อืมใจมันใจมันได้เหรอ ออกได้ครับ แต่ไม่ไหวกับ carry แล้ว late game carry มันแรงไป โอ้ยเพื่อนตายไหมนะ แอนนี่น่าจะโอเค เฮ้ยเวอร์ แล้วก็เกิดด้วยดิคาเฟ่โคตรแรงยิงครับ โอเคคลิปไปก่อนนะ ตีได้ขอโอ้ยเขา burst ไวจังอะ เขาไม่คิดว่าจะ burst ไวขนาดนี้ ได้แล้วหนึ่ง อันนี้คือเข็มขัดสั้นนะคาดไม่ถึง burst dark กันไวเกิน โอเคครับไป นอนวัด กดดาบถึกสับของ ไหวนะไหวนะเอา ไม่เป็นไรครับผมมีก็เกินนะ เดี๋ยวหลบ ยกหนึ่งทีแดดปั๊บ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 โอ้โห double kill เวอร์ ชนะครับ นี่ครับผมชาลอต หลังจากปรับใหม่มา โหดจัด เด้งเลือดก็เยอะ bye bye ครับผม โอ้โห เสียวจัด <laughs> กลัวแพ้เลย <laughs> carry มันแบกอยู่นะฝั่งนู้น เฮ้ยไหนขอดูซิสกอร์เราเป็นยังไงอุ้ย เอ็ม วี พี เหรียญทองนะครับผม เวอร์นะ สิบห้าจุดหนึ่ง เว้ยคนดูก็รู้หมดผมเล่น rank con อ๋อแต่ผมไม่ใช่ rank con แล้วนะครับผมเป็น Overlord บวกสามดาวด้วยนี่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ชนะตาเดียวได้มาสามดาวโหดจัด หรือว่าหรือว่าชาลอตจะเป็นตัวปั๊ม เอ็ม วี พี วะ อันนี้อันนี้คือแบบสาระเลยนะคือผมเนี่ย เล่นไปลอง test ชาลอตมาหลายเกมก่อนที่จะได้เป็นคลิปนี้นะครับคือชาลอตเนี่ยมันได้เหรียญทองง่ายมากนะครับผมก็คือใครที่เป็น offlane แล้วแบบอยากได้ตัวปั๊มเหรียญทองเนี่ยผมว่าเล่นชาลอตก็ไม่แย่นะครับเพราะว่า การันตีได้เหรียญทองเนี่ยแทบจะประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยอันนี้จากที่ผมเล่นมาประมาณสิบกว่าเกมนะครับผม อะไรเนี่ยยีน่ามัน เอ เอฟ เค มันออกไปออกเกมไปตั้งแต่เมื่อไหร่วะแต่ผมรู้สึกว่ามันก็เล่นเหมือนคนปกตินะ report แม่งเลยลบเจ็ดอ่า นี่ครับทำ damage ไป สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะผมรับ damage ไป ยี่สิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมพอๆกับ roam เลยนะ roam เราก็ ยี่สิบแปดจุดห้า เหมือนกันนะ แล้วก็เข้า fight อันดับหนึ่งครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับชาลอต patch ใหม่นะครับผมเป็นไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมถ้าเพื่อนๆชอบนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องนี้หน่อยนะครับผมจะได้เป็นกำลังใจให้สตรีมเมอร์นะครับผมก็บอกเลยว่าไม่ได้ทำคลิปหรือว่าไม่ได้เล่นชาลอตนานมากเลยครับผมผมก็ถ้าใครเคยดูนะครับผมก็คือผมเนี่ยเป็นอดีตเม็ดส้มอันดับหนึ่งชาลอตเลยนะเออสมัยนั้นคือแบบบ้ากดชาลอตมากเลยแบบเล่นชาลอตจนไปร้อยดาวอะไรประมาณนี้นะครับผมแต่ว่าตั้งแต่มีเจ้าฉลามเข้ามาในเกมเนี่ยผมก็ไม่ได้จับเจ้าชาลอตอีกเลยนะครับผมเพราะว่าชาลอตเนี่ยตก meta แล้วก็เล่นยากนะครับผมโอเคไปเดี๋ยวผมพักแล้วนะครับผมไปแล้วครับทุกคนบ๊ายบายครับ